ลิปที่สองมีรายได้หลักอยู่แล้ว แต่ค่าครองชีพสูง การประหยัดหารายได้เพิ่ม แล้วต้องไม่กระทบกับงานหลักด้วยสิ คลิปแรกฮงตอบในเรื่องของงานบริการ คลิปที่สองฮงจะพูดถึงเรื่องสินค้าของรอบตัวเรา ตั้งแต่ผ้าม่าน ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กระดาษทิชชู่ สินค้าทั้งอุปโภคและบริโภคอยู่ในชีวิตประจำวัน เราต้องเข้าใจในเรื่องของห่วงโซ่ สินค้าอุปโภคบริโภคโรงงานผู้ผลิต คัดสรรหาสินค้าต่างๆออกมา และกระบวนการจากโรงงานเนี่ยสู่มือผู้บริโภคต้องมีตัวแทนจำหน่าย ก็เหมือนพ่อค้าคนกลางที่เชื่อมระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค เราคงทำได้ส่วนนี้ เพราะเราคงอยู่ในฝ่ายผลิตไม่ไหว มินิมาร์ทห้างสรรพสินค้า แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มขายของชำคงไม่สามารถไปซื้อถึงโรงงานได้นะ เป็นสินค้าอุปโภคนะคะสินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีแหล่งซื้อส่งอยู่แล้ว ตลาดเสื้อผ้าก็อาจจะเป็นโบเบแม่ค้ารายย่อยก็ซื้อซื้อโหลนึงเอามาขายต่อ นี่แหละค่ะ ตรงส่วนกลางตรงนี้แหละค่ะ ที่คุณจะได้ส่วนแบ่งค่าการตลาด สินค้าจะมีตลาดทั้งหมดสองกลุ่ม กลุ่มตลาด mass กับกลุ่มตลาด niche ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวจะพูดในคลิปหน้า ว่ามีจุดดีจุดเด่นยังไง อยู่ที่ดุลพินิจของคุณค่ะ
คลิปหน้าฮงจะบอกวิธีการเลือกสินค้าค่ะ